ไปชมรถ SUV ขนาดคอมแพคที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ล่าสุดอย่าง Honda HR-V รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ฮิตที่สุดในกลุ่มนี้ และสำหรับรุ่นใหม่ปี 2026 นี้ Honda ได้พัฒนาและปรับปรุงหอลายจุดเพื่อให้ HR-V เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและการขับขี่อย่างแท้จริง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกตัวรถมาในลุคที่ทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมสไตล์ honeycomb grille ให้ความรู้สึกแข็งแรงและโฉบเฉี่ยว พร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่ออกแบบใหม่ให้ดูเรียวยาวรับกับเส้นสายของฝากระโปรงหน้าที่ชัดเจนและมีมิติอย่างลงตัว ขอบกันชนหน้าและซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ไม่ทิ้งความพรีเมียม และในรุ่นปี 2026 นี้ยังมีตัวถังสีใหม่ที่ชื่อว่า Midnight Blue Pearl ซึ่งเป็นสีน้ำเงินเข้มที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษเวลาจอดในโชว์รูม ด้านข้างของตัวรถเส้นสายของตัวถังมีความพลิ้วไหวต่อเนื่องจากด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่เสริมภาพลักษณ์ให้รถดูแข็งแกร่งแต่มีความหรูหราในตัว กระจกมองข้างติดไฟเลี้ยว LED และมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตอกย้ำความกลมกลืนในการดีไซน์ มาที่ด้านท้ายของ HR-V 2026 การออกแบบยังคงสไตล์แบบเรียบง่ายแต่ดูดีด้วยไฟท้ายแบบ LED ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบ built-in และกันชนหลังที่ดูหนาแน่นแต่ไม่เทอะทะ โลโก้ Honda และชื่อรุ่นจัดวางอย่างเรียบหรู โดยรวมแล้วเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวและดูแพงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับการออกแบบใหม่ที่เน้นความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แผงแดชบอร์ดถูกยกดีไซน์มาจาก Honda Civic รุ่นล่าสุดโดยเน้นความกว้างของมุมมองพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงควบคุมระบบปรับอากาศแบบสัมผัสไฟฟ้า หรือ Electrostatic Touch Panel สร้างบรรยากาศทันสมัยในห้องโดยสารอย่างแท้จริง เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง แถมยังสามารถพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 ได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ช่อง USB ทั้งหน้าและหลัง ช่องเก็บของต่างๆ และระบบแสงไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ก็ถูกใส่มาอย่างครบถ้วน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda HR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 177 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน โดยอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาราว 8.5 วินาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงเกาะถนนดีในขณะเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สัน สตรัทและด้านหลังแบบ multi-link ให้ความรู้สึกมั่นคงขณะขับขี่ทั้งทางตรงและทางคดเคี้ยว พวงมาลัย power ไฟฟ้าตอบสนองไว และมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco และ Sport เพื่อความยืดหยุ่นตามสไตล์การใช้งาน ในด้านความปลอดภัย Honda HR-V 2026 ติดตั้ง HondaSensing มาให้แบบครบเซตไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาพร้อมระบบช่วยจอดทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สุดท้ายคือเรื่องราคา Honda HR-V 2026 ในประเทศไทยคาดว่าราคาเปิดตัวจะเริ่มต้นที่ประมาณ 149,000 บาทสำหรับรุ่นเบื้องต้น และอาจสูงถึง 1,249,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และออปชั่นครบถ้วนโดยมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่น Turbo RS และรุ่น E HEV Hybrid ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดเชื้อเพลิงเป็นพิเศษ สรุปแล้ว Honda HR-V 2026 คือรถ SUV ขนาดกลางที่มีความลงตัวในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความสะดวกสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ขับขี่สนุก แต่ก็ยังเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถือว่า HR-V 2026 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม